คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
สวัสดีครับ พบกับ Ajeerang Podcast วันนี้ก็มีคุณทรัพย์อ่าคุณทรัพย์แนะนำตัวหน่อยเดี๋ยวแนะนำตัวเองดีกว่า
โอเคค่ะ
เป็นใครเนี่ย เออ
เป็นจะเรียกว่าอะไรดีก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามีความสนใจในด้านการแต่งตัวแฟชั่นสไตลิสต์แล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับคุณทรัพย์
ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ <laughs> เป็นทางการมากเลยอ่ะอืม
มาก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 ๆอ่านะครับผมคุณทรัพย์นี่ถ้าใครรู้จักผมนะ
อือฮะ
ก็ต้องรู้จักคุณทรัพย์ผมเชื่อว่าอย่างนั้นทรัพย์นั่นแหละถูกแล้วนะครับที่คุณนึกอยู่นั่นแหละ เราเราเคยทำงานด้วยกันวันนี้ก็ชวนน้องมาพูดคุยด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าพูดคนเดียวมาหลาย
อ่าฮะ
episode แล้วก็ก็
เหงาเหงา
เหงาเหงาง่วงง่วงคนดูก็ดูแบบสงสารนะครับเอ้ยคนฟังอ่ะฟังแบบสงสาร
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับบอกเขาให้ฟังก็ฟังนะฮะวันนี้ก็เลยเอออาจจะมีสีสันขึ้นหน่อยก็ฝากติดตามด้วยละกัน แล้วก็เนื้อหาสาระวันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคนรุ่นเรานะครับ หรือรุ่นคุณทรัพย์นี่แหละเออ
อือหือเรารุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
นะ คุณทรัพย์นี่เลขหน้าเลขอะไรละ
เลขสามพี่แนวเลขอะไรคะ
พี่เลขสี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่เลขสี่เพิ่งสี่แวบๆนี่เองนะครับ
แหมนึกว่าสามเหมือนกัน
แล้วคน ไม่ละอันนี้สามปลายหรือสามต้นเอาจริง
เรียกว่าสามกลางดีกว่า
สามกลางนะฮะอ๋อนะครับ ซึ่งคนที่อายุประมาณเราเนี่ย มันจะเข้าสู่ช่วงวัยที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
midlife คือวัยกลางคนนั่นเองเออ
อือฮึใช่เลย
แล้ววัยกลางคนเนี่ยหลายคนมักประสบปัญหาครับ เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องเรื่องให้คิด
อือฮึ
แล้วบางคนคิดไม่ตกครับ งงงงกับชีวิต งงอยู่ช่วงนี้แหละ ไปข้างหน้า
จริง
ข้างหน้าก็มึนๆ ข้างหลังก็ เอ๊ะ
งงง
เราทำเราทำอะไรผ่านมาบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
จริง
เขาเรียกกันว่า midlife crisis หรือปัญหาชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ในฐานะที่คุณทรัพย์ก็มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วง midlife พอดีเลย
ได้เลยยินดีมากค่ะพี่แนว
แชร์แชร์ให้เราฟังหน่อย midlife ของทรัพย์เป็นยังไงบ้าง
Midlife ของเราเหรอด้วยความที่ก็คืออายุเราสามสิบกลางๆเนอะเราเหมือนจะเริ่มทำงานบริษัทเนี่ยมาประมาณสิบปีในระยะเวลาที่เราทำงานมาสิบปีมันก็จะแบบผ่านทั้งแบบโอเคประสบการณ์ทุกข์สุขอะไรก็มากมายเนอะแต่แบบพอวัยกลางคนอ่ะไม่รู้นะว่าไอ้โรคเนี้ยมันมาได้ยังไงแต่มันเป็นจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อน
อืม
เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยมันเหมือนกับประดังประเดพร้อมกันเข้ามาจนแบบงงว่าเอ๊ะขอหรือเปล่าขอให้มาพร้อมกันขนาดนี้หรือเปล่าก็ไม่ได้ขอ
เออเออ
แต่พอเวลามันเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็แบบตกใจสับสนแต่พอเรารู้ว่าใช่แต่พอเรารู้ว่าเฮ้ยอ๋อมันคือภาวะแบบนี้ที่ใครๆก็เป็นกันเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแปลว่ามันมีทางออกยังไงเราก็ต้องแบบเรียนรู้กับมันไปอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หรือเรื่องตื่นเต้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอืม
เออ ใช่คือคือไอไอสถานการณ์แบบเนี้ยมันมันเรียนรู้ก่อนไม่ได้มันต้องไปถึงอายุนั้นน่ะ
ใช่ๆ
แล้วมันถึงจะจะรู้เนาะ
อืม
คือแบบเล่าให้วัยรุ่นฟังวัยรุ่นก็บอกอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
น้าเล่าอะไรอะผมไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Mid-life crisis เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความตกใจเมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตน่ะมันผ่านมาถึงประมาณสักครึ่งทางแล้วซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันจะมักจะเกิดกับคนเลขสี่แบบตกกระจายอะไรประมาณนี้นะครับจะไปข้างหน้ายังไงอะไรยังไงเริ่มกังวล
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ว่านะคนอายุประมาณสามสิบกว่าๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกงงกับไลฟ์สไตล์ของเด็กๆแล้ว
จริงเริ่มแบบคุยกันกับเขารู้เรื่องไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเหมือนมันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเด็กๆเขาก็สนุกสนานเล่นกันนะแล้วก็ใช้ชีวิตกันบนไอ้สิ่งใหม่ๆอ่ะ
อืม แล้ว
ในขณะที่เราอายุสามสิบกว่าเนาะ
ใช่แล้วไปเร็วมากจะบอกว่าโลกทุกวันนี้
เรียก เรียก บอกเราสามสิบกว่านับนับพี่ไปด้วยนะ
<laughs> นับด้วยค่ะนับด้วยค่ะ
เออก็เลยคิดว่า
อืม
Mid-life crisis เนี่ยตอนนี้มันน่าจะเกิดกับคนสามสิบกว่าด้วยหลงทางว่าแบบว่าเอ๊ะไอ้ข้างหลังเราก็เริ่มจะไม่ใช่แบบที่เราใช้ชีวิตละไอ้ข้างหน้ามันต้องยังไงเนาะแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆนะพี่ว่าไอ้
อือฮึ
Mid-life crisis เนี่ยมันคือช่วงรอยต่อของชีวิตที่มันมีความเปลี่ยนแปลงด้วย
อือฮึอือฮึ
จริงๆพี่ว่าทุกคนต้องเจอตอนเรียนจบ
อามีไปแล้วจุดหนึ่งจุดแรก
อ่า นั่นน่ะน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น crisis ในชีวิตได้เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่าตอนเราเรียนนึกถึงสมัยเรียนเนี่ยเราเรียนไปหนึ่งเทอมแล้วก็ปิดเทอมเดือนนึงได้พักแต่พอเราทำงานเนี่ยทำงานสักอายุยี่สิบสอง
อืม อืม
แล้วเราทำงานยิงยาวจนหกสิบโดยไม่มีปิดเทอมเลยนะ
โอ้โฮอืม
เออลองนึกดูอะว่าเราอยู่กับงานน่ะหยุดแค่เสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์อะแค่นั้นน่ะตั้งแต่อายุยี่สิบสองจนถึงหกสิบแบบเราถึงจะได้พักจริงๆเออเพราะฉะนั้นไอ้จุดตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดที่น่าจะเป็นความแบบน่าตกใจของน้องๆที่เรียนจบแล้วก็ต้องหางานนะมันเป็นแบบจุดเปลี่ยนอย่างนึง
อืม อืมเห็นด้วย
เออแต่ยังไงก็ตามพี่ว่าตอนสามสิบปลายๆสี่สิบนี่ก็โหดอีกแบบนึงเพราะว่า
ใช
มัน่มีเรื่องอื่นมาด้วยถ้าให้พี่นึกเร็วๆนะไอ้ Mid-life crisis เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในชีวิต
อืมจริงเป็นกันเยอะมากแบบเอ๊ะฉันสามสิบกว่าแล้วฉันมีบ้านหรือยังมีรถหรือยังการงานมั่นคงไหมอย่างเงี้ยคือแบบไม่รู้นะโดยโดยส่วนตัวเราแอบคิดว่าแบบมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งเราจำเป็นไหมที่ต้องมีเหมือนคนอื่นในระยะเวลานี้เราพร้อมไหมอย่างเงี้ยคือต้องกลับมาถามตัวเองคือส่วนมากเวลาเกิดปัญหาอยากให้มองว่า
เออ อืม อืม
เราต้องเรียนรู้ตัวเองก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
อืม
คือคนเริ่มมองได้แล้วว่าจะยังไง คือมันใกล้วันที่เราจะไม่มีรายได้เข้าไปเรื่อยๆ
ใช่
คือหกสิบ
อืมอืมอืมวัยเกษียณ
สมมุตินะ ขีดเส้นซะหกสิบ
นะฮะ
เออ โชคดีหน่อยถ้าเกิดว่าใครเขาเรียกว่าใคร on track อ่ะ ใครยังติดตาม change ใครยังสามารถปรับตัวกับเทคโนโลยีหรือพวก disruption ต่างๆได้ พี่เชื่อว่าหลัง หกสิบ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร แล้วเขาทำได้
อืมอือหือ
คือมันไม่ต้องใช้แรงเยอะไง ไอ้พวกเนี่ยยังมาทำพอดแคสต์เงี้ย
อืม
เกษียณแล้วก็ทำได้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราเราก็จะทำไปจนเกษียณเลยทีเดียว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือสุขภาพ
อืมอืมอืม
เป็นหรือยังตอนนี้เรื่องสุขภาพ เจอโรคภัยไข้เจ็บบ้างยัง
โรคยอดฮิตค่ะออฟฟิศซินโดรมมาบวกพร้อมกับกรดไหลย้อน <laughs>
โอ้โห นะครับ โรคนี้ถามสิบคนเป็นเก้าคนนะ
จริงๆเหมือนเป็นโรคที่แบบถ้าใครไม่เป็นก็คือไม่ฮิตอะไม่ in trend
เป็นแฟชั่นงี้
เป็นแฟชั่นแต่คือถามว่ามันมันทรมานนะอีออฟฟิศซินโดรมอะคือเป็นหนักมากถึงขนาดแบบฝังเข็มจี้ไฟฟ้าอัลตราซาวด์คือจัดหนักมาหมดทุกการรักษาแต่บอกเลยว่าปลายเหตุสุดๆรักษาไม่หายนะวิธีที่พูดมาเนี่ยสิ่งเดียวที่หายสุดๆเลยคือการออกกำลังกายซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากแต่พอได้ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้เราก็ทำได้นี่
เออ อืม อ๋อ
เคยลดน้ำหนักอ่ะต้องใช้คำว่าเคยเพราะว่าตอนนี้มันแอบโยกขึ้นมานิดนึงแหละ เคยลดน้ำหนักเพราะ
อืม
เกิดการปวดหลังเนี่ยแหละแล้วแบบ คือยังไงก็ต้องลดอ่ะด้วยวิธีออกกำลังกายเนี่ยแหละภายในสามเดือนลดลงมาสิบโลจ้า แล้วคือหายปวดหลังเลยบอกเลยจริงๆใช่
โห สิบโล แล้ว แล้ว ไอ ไอสิ่งที่เราเจอ มันทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไร ตระหนักมากขึ้นใช่ไหม ว่าเรื่องสุขภาพนี่สำคัญ
ตระหนักพร้อมกับขวนขวายการหาทางให้หายอ่ะอืมคือแบบคือสมัยก่อนถ้าตอนเราเป็นเด็กเราอาจจะแบบเออเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ทนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนอะเดี๋ยวหาหมอกินยาแต่พอเราอายุมากขึ้นเงี้ยเรารู้แล้วไงว่าแบบวิธีที่มันจะทำให้เราหายแบบเด็ดขาดจริงๆอ่ะต้นเหตุเราต้องรักษาจากต้นเหตุคืออะไรเงี้ยเราถึงมุ่งไปรักษามันที่ต้นเหตุอืม
เนาะก็คือจริงๆถ้าตอนเด็กๆเราเป็นเนี่ยเราก็เดี๋ยวมันก็หายอ่ะคือร่างกายมันยังฟื้นฟูได้
โธ่ ใช่ใช่ใช่ถูกเลยพี่แนว
เอ่อ เพราะฉะนั้น Mid-life crisis เนี่ย มันก็คือร่างกายด้วยส่วนหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิม
อืมจริง
นี่นี่จะบอกว่าสายตายาวแล้วตอนนี้ใส่แว่นเรียบร้อย
โอ้ย จริงจริงเหรอ
สายตายาวแต่มันมันเพิ่งเริ่มยาวแล้วเราไม่ชินเนี่ยเราไม่เคยต้องใส่แว่นมาก่อนเป็นความแบบทรมานมากกับการมองอะไรแล้วมันไม่ชัดอ่ะ
จะบอกเลยว่าเรื่องสายตาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความกังวลใจอยู่นิดๆนะเวลานี้ถามว่ายังมองเห็นไหมยังมองเห็นแต่ว่า แอบเห็นพี่พี่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ย เวลาจะไปประชุมกับเราอะเขาก็จะหยิบแว่นไปอันหนึ่งสักพักหนึ่งเขาว่าอุ๊ยลืมแว่นอีกอันหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยทำไมต้องมีหลายอันวะแล้วก็ไปถามแบบเขาบอกว่า
เออ
แบบเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเข้าใจเพราะว่าพอถึงวันหนึ่งอะน้องจะต้องมีทั้งสายตาสั้นสายตายาวบางคนก็จะดีหน่อยเป็นแว่นสายตาที่กันแดดได้ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ย
อ๋อ
มันมี option เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยอืม
เออเออเออจริง
แอบแอบ แอบรู้สึกว่าลำบากอะ <chuckles>
ๆอ่าเอออันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สายตามีปัญหามาแต่แรกสั้นมาแต่แรกก็อาจจะก็ลำบากเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หักลบกันถูกไหมสั้นกับยาวมันก็คือไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม
นี่นี่ก็อีกอันหนึ่งเรื่องของสุขภาพแล้วอย่างพี่เนี่ยเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ยตอนอายุสี่สิบ
อือหือ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด
อือหือ
คือก่อนหน้านี้ภูมิใจในความไม่เคยเข้าโรงพยาบาลของเรามาก
แข็งแรงอ่ะ
ไม่ไม่รู้เรียกแข็งแรงหรือเปล่าแต่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะไม่เคยป่วยหนัก
เออ
พอสี่สิบปุ๊บ บุญบาปทั้งหลายที่ทำมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนอายุสี่สิบอ่ะมันมาเช็คบิลเราตอนสี่สิบนี่แหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบอาการต่างๆปวดเนื้อปวดตัวพวกสารสะสมในร่างกายไขมันน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยและโรคที่มันเกิดจากการที่เราไม่มีวินัยบางอย่างเช่นการดื่มน้ำน้อยการทานอาหารไม่เป็นเวลาเลยโอ้โหมันเอาคืนเราเต็มที่เลย
อือหือ เรียกว่านัดหมายกันมาเลยแหละ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องคิดถึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นอันนี้จริงๆเลย
อืมจริงจริง
คุย คุยกับคนรุ่นเดียวกันคุยแต่เรื่องแบบ ปวดหลังปวดเอว
เออจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยมคือแบบคุยกับ
เออรักษายังไงอะไรเงี้ย หมอหมอไหนดี
ใช่เออเนี่ยแหละคำคำถามยอดฮิตมากหมอไหนดีหมอไหนดีโรงพยาบาลนี้ดีป่ะอะไรเงี้ยแพงไหมอะไรเงี้ย <chuckles> จริง
เออ อืมใช่ไหม อีพวกนี้แหละเนี่ยนี่คือ Mid-life crisis จริงๆคือตัวเราก็รู้สึกว่าเริ่มไม่พร้อมแล้วเราต้องมีเรื่องต้องคิดเยอะอีก
จริง
แล้วนี่ยังไม่นับคนที่เขามีครอบครัวแล้วนะสามสิบปลายๆถึงสี่สิบเนี่ย คือลูกอะเริ่มเข้าโรงเรียน
อืมจริง
แล้วมันเริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้วมันเริ่มแบบต้องวางแผนลูกแล้วแหละว่าลูกจะต้องไปทางไหน
จะเรียนที่ไหนรับส่งยังไงโอ้ย
ใช่ใช่แล้วในขณะที่พ่อแม่เราก็แก่
อืม อ่าถูก
อ่าก็ต้องก็ต้องหันไปดูด้วยว่าเออพ่อแม่เราก็จะเริ่มไม่ไหวนะ อ่า
เหมือนซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะต้องแบบ
ใช่
ให้รอบอ่ะ
คือหลายคนบอกเลยว่าไม่อยากโตเพราะว่ามันโหมันรับผิดชอบอะไรเยอะแยะไปหมด
อืม
ความกังวลของคนวัยกลางคนเนี่ยก็ก็คือ Mid-life crisis ด้วยเหมือนกันและ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาอีลุงตุงนางกันในช่วงอายุไปประมาณเรานี่แหละ
จริง
เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลย ก็เลยอยากจะมาชวนท่านคุณผู้ฟังนะครับผมพูดถึง แล้วถ้าเราถึงอายุนั้นจริงๆและหรือใครที่อยู่ในช่วงนี้ที่เรียกว่า
อือฮึ
Mid-life crisis เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง เนาะเดี๋ยวดูซิว่าซับทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเว็บ
อืม ค่ะ
The Standard นะครับก็มีข้อมูลเล็กๆมาฝากกัน
ค่ะ
สิ่งที่เราควรทำนะเมื่อเกิด Mid-life crisis ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องตั้ง target กับชีวิต ตั้งเป้าหมายอ่าเหมือนเหมือนที่ซับทำอะเรื่องออกกำลัง
อืมอืม อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีเป้าหมายสั้นกับเป้าหมายยาวเป้าหมายสั้นก็คืออ่ะ เราจะออกกำลังกายทุกอะไรอ่ะทุก สามวันต่อสัปดาห์หรืออะไรแบบนี้เพื่อเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้ฟิตนงฟิตเนสก็เยอะแยะ
จริงเยอะแยะมากเปิดบริการตลอด
ใช่ ใช่ ส่วนระยะยาวก็คือเตรียมเงินไว้สำหรับเกษียณ
อืมอันนี้สำคัญมาก
ซึ่ง อ่าหลังๆนี่เริ่มรู้สึกดีนะว่าเด็กๆก็เริ่มรู้รู้จักการออม
ใช่แอบรู้สึกว่าแบบเออคือนึกถึงไปย้อนตอนเราเริ่มทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยเราแทบไม่มีความรู้ในเรื่องการเก็บเงินเกษียณเลยนะแต่เด็กๆสมัยนี้คือแบบพอเขาทำงานมานิดหนึ่งเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเออเขารู้จักออมเขารู้มีการลงทุนมีอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าฉันเจอใครที่ไม่รู้ว่าฉันจะรีบบอกเลยเพราะว่าตอนฉันอายุน้อยๆฉันไม่มีความรู้ด้านนี้อะไรเงี้ยเออ
เออ อืม แล้วเชื่อไหมเด็กเด็กสมัยเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขาทำงานได้เงินเป็นก้อนเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์
อืม อืม
เป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่ง
ยูทูบเบอร์กันเยอะมาก
ใช่เพราะงั้นชีวิตเขาจะไม่เอื่อยเฉอยเหมือนพวกเราอ่ะ
โอ้โอ้
คือ สมัยก่อนเราเลือกที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนหลายคนเลือกรับราชการเพราะว่ามันนิ่งไงคือป่วยก็มีสวัสดิการ
อืม
ไอเราก็มีค่ารักษาพยาบาลมีเงินเข้าทุกเดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชีวิตเรามันจะ
ใช่ อา อา
secure มากๆเราก็เลยรู้สึกว่าทำก็ใช้ไปใช้ไปไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวมันก็มีเงินเข้ามีเงินเข้า
อืม
แต่เด็กๆสมัยเนี้ยพี่เห็นนะหลายคนเลยเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นนายตัวเอง
อืมเยอะมาก
แล้วเขาก็จะใช้เก็บเงินก้อนแล้วเขาก็จะเอาเงินก้อนเนี่ยไปบริหารเอง
อืม
ใช้เองอะไรเงี้ยหลายคนก็เก็บเงินไว้บางคนก็เอาไปลงทุนนะเดี๋ยวนี้คือเรื่องหุ้นเฮิ่นเนี่ยไปถึงน้องๆเด็กๆหมดละ
ใช่เก่งมากเด็กๆสมัยนี้บอกเลย
เออคือเห็นเนี่ยไปทำงานพิเศษเอาตังค์แล้วเอาไปซื้อหุ้นอย่างเงี้ยเออสมัยเราไม่เคยคิดหรอก
อืมๆๆๆ จริง
ทำงานพิเศษก็ไม่ทำขอเงินแม่แล้วก็ไปกินเหล้า
<laughs> บ้าเหรอ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ แล้วก็เท่านั้นเอออะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้คือเขาเอามาเอาคิดต่อว่าจะจะเอาเงินนั้นไปลงทุนอะไรเพื่อให้มันงอกเงยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ๆ
เออถ้าทำไมเราคิดไม่ได้วะอะไรนะครับ
เหมือนโลกคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไปด้วยแหละ
เพราะฉะนั้นใครใครที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้ทำนะให้ลองทำนะครับเรื่องของการออมเงินหรือเอาไปลงทุนในหุ้นในกองทุนหรือในอะไรก็ได้อะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่อยากเอาเงินไปทิ้งไว้นานก็เป็นหุ้นนะครับแล้วก็ศึกษาการลงทุนอะไรกันไปถ้าเป็นระยะยาวก็กองทุนมากมายเดี๋ยวนี้
อากองทุนเพียบ
นะ มีให้เลือกจนงงไปหมดนะครับ
ค่ะ
นั่นก็เรื่องนึงนะตั้งเป้าหมายทรัพย์ก็ทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ โรค ลดน้ำหนัก
เออนะครับ
ทำมานานมาก แต่ก็ไปเรื่อย ๆ อะ แต่ก็มันก็โอเคอะ มี มีให้ได้ชื่นใจบ้าง คืออย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ฉันก็ทำได้นะ ถึงจะมีความแบบโย่ขึ้นโย่ลงบ้าง
เออ
แต่ก็โอเค ๆ พอให้ได้แบบมีรอยยิ้มในความภูมิใจบ้าง
เออ นะเพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งเวลานะคนที่อยู่ในช่วงวัยกลางคนนะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องเราต้องใช้ชีวิตให้ให้ balance และสมดุลนอนให้พอทำงาน
อือฮึ
ให้พอแล้วก็เที่ยวให้พอ
อืมจริง
แล้วก็ไม่ไม่มากไม่น้อยไปในสัดส่วนพวกนี้เพราะว่าถ้าถ้าเรามากน้อยเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปนะแล้วเราไม่จัดการนะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา
มันจะพังได้เลยแหละ
ใช่บางครั้งเราก็ต้องปฏิเสธเพื่อนที่ชวนไปกินข้าวเย็นบ้างอะไร
อืม ถูกถูก
<laughs> นะครับ
จะบอกว่านี่ช่วงลดความอ้วนนี่คือเหมือนเพื่อนหายไปหลายวงมาก เพราะว่าเสียงแข็งเลยแบบไม่ไป เพื่อนถามทำไม ฉันจะไปวิ่ง อะ
อือหื
คือแบบว่าเพื่อนหายค่ะอะไรเงี้ยอืม
เออ เพราะงั้นมันเราต้องอาจจะต้องเปลี่ยนวงการนะ <laughs> มันอาจจะต้องมีหาวงการที่แบบว่าตอบโจทย์เป้าหมายเราสักนิดหนึ่งนะครับ
อื ม หรือหรือแบบไปไปได้แต่ขอเป็นคนเลือกร้านร้านอะไรกินแต่ผักเงี้ย
เออก็คือเราก็ต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะสิ่งที่ควรทำในช่วง
อืม จริง
Mid-life crisis ตั้งเป้าหมายให้ชัด แล้วก็รักษาสมดุลของการใช้ชีวิตพักผ่อนนอนหลับ ทำงานเที่ยวกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่คิดว่าสำคัญเลยคือการกระตือรือร้นในการเรียนรู้
อืมสำคัญมาก
เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วโลกมันเปลี่ยนเนี่ย เราอ่ะจะแบบงงๆอ่ะ
เหมือนโอ เหมือน old fashion ป่ะเหมือนเราจะรู้สึกเออไม่ทันคนอื่นเขา
ด้วย ส สมสมมติเราเราวางแผนไว้นะ เออ เราวางแผนไว้อย่างดิบดีนะ แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนน่ะ เราใช้วิธีการเดิมไปสู่เป้าหมายไม่ได้
อืม
เพราะโลกมันมีทางอื่นแล้วคนก็ไปทางนั้นกันหมดอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราไม่รู้จักทางนั้นไง
อืม
เออ กลายเป็นว่าเราก็จะหลงงงอยู่กับแบบเรื่องเดิมๆชีวิตเดิมๆ ในขณะที่
อืม
โลกมันไปถึงไหนแล้ว อย่างเงี้ย อย่างที่เชื่อว่าก่อนหน้านี้เราก็ฮิต Facebook
อืม
เด็กๆใช้ ไอ จี
ใช่
แล้วก็มีวงการพอดแคสต์ แล้วก็จะมียูทูบเบอร์หรืออะไรก็จะ
อืม
ตอนนี้มี Clubhouse อย่างเงี้ย
ใช่ฮิตมาก
เออ อะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะไม่ต้องไปดำดิ่งกันมันก็ได้ แต่ว่าเราต้องรู้จักมันไหมหน่อย
ใช่เหมือนพยายามเรียนรู้ที่จะพัฒนาอะไรไปตามคนอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ยอ่ะโอเคแบบเราอาจจะไม่ต้อง in trend อินกระแสมีทุกอย่างเป็นทุกอย่างแต่คือ่
ใช ใช่ใช่
เราควรจะต้องรู้บ้างค่ะจะทำเป็นเหมือนแบบ feeling แบบฉันไม่สนใจฉันทองไม่รู้ร้อนฉันอยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ยมันก็แบบ
ใช่ เออ
นะอืม
พี่ว่าเราต้องเงี่ยหูฟัง เขาเรียกว่าเทรนด์ของโลกบ้าง
เออ
ว่าเขาไปถึงไหนเขาคนก็คุยอะไรกัน
ใช่ใช่ อืม
ซึ่ง ซึ่ง no matter what อายุของคุณเลยนะว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ คุณต้องอัปเดตตัวเองอ่ะ
จริงจะบอกว่ารุ่นพ่อแม่เราเนี่ยอายุห้าหกสิบขอบอกว่าเล่นไลน์เก่งมากนะคะ
อืม ใช่
ตอบตัวหนังสือกันแบบอื้อหือพิมพ์เร็วนึกออกไหมอืม
ใช่ แล้วนึกภาพเราตอนหกสิบอ่ะ แล้วถ้าเราไม่ ไม่เข้าใจการสื่อสารหรือสังคมในยุคนั้นน่ะ แล้วเราจะอยู่ยังไงเนาะ
อืม
เหมือนพ่อแม่ทุกวันนี้ที่เราเล่นไลน์ไม่เป็นนะ เขาจะอยู่ยังไง คือเขาคงแบบซึมมากอ่ะ
อืม
คงเหงามากนะครับ
ใช่
ก็นั่นคือสิ่งที่คิดว่าเราต้องพยายามนะ สำหรับคนที่อายุสามสิบ
อืม
กลางๆ ปลายๆ จนถึง สี่สิบ ต้นๆ นะครับ
อือหือ
สรุปอีกสักทีนึงก็คือ Mid-life crisis เนี่ย มันเป็นภาวะที่เราจะต้องไปข้างหน้าแล้วก็ห่วงข้างหลัง
อือหือ
เหมือนเราจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างในโลกอะแล้วมันเป็นช่วงที่เราไม่เคยต้องทำอะไรเยอะ
อือหือ
หรือคิดอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อน เออ แล้วทีเนี้ยวิธีการจัดการของมันก็คือเราก็ต้องตั้งสติแล้วก็ตั้งเป้าหมาย
อืม
นะ เหมือนที่ซับออกกำลังกาย คุมอาหารอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม พูดผิดบอกเลยนะ
ไม่
<laughs> คุมอ่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดจริงๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งเลยเหมือนกันใน
เออ
mission ที่แบบเราต้องทำให้ได้แล้วถามว่ามันเป็น crisis ก็เป็นนะ
อืม
อืม
แล้วก็บริหารการเงินนะครับเลือกที่จะเก็บเท่าไหร่
อืม
ใช้เท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ โอกาสในการ เพิ่ม คือเงินน่ะฝากไว้เฉยๆในแบงก์อ่ะ เงินมันมูลค่ามันจะลดลงนะ หนึ่งร้อย บาทเมื่อ
อืม
สามสิบ ปีก่อนกับ หนึ่งร้อย บาทวันนี้มันมีค่าไม่เท่ากัน
ใช่
ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้เงินของเรามีค่าเท่าเดิมคือต้องเพิ่ม
อืม
เพิ่ม เพิ่มมูลค่ามันด้วยกันเอามันไปลงทุนและให้มันได้กำไรกลับมานั่นแหละ ซึ่งก็มีทาง
ถูกต้องนะครับ
ทางออกเยอะแยะไปหมดนะ แต่เอาส่วนตัวไม่ได้เก่งเรื่องนี้ ก็จะไม่พูดถึงแบบทำยังไงนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นวิธีที่เราก็ต้องศึกษาด้วย
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ เหมือน
อืม
เหมือนคำโปรยของ ajeerang Podcast
ใช่ สำคัญมาก
อ่า นะ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนครับ เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าโลกเขาไปทางนั้น คุณต้อง รู้จักเป็นอย่างน้อยนะครับ ประมาณนี้แหมคุยกันยาวเหยียดเลยนะครับ ออกรสชาติ
ยาวเหยียด ยาวเหยียด
ดีใจไม่เคยมีใครมาคุยด้วย
ดีใจเหมือนกัน เป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมาแบบใน
อือหือ
พอดแคสต์นี้ อา
นะฮะเออนะ
เพราะว่าจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอีกกิมมิกหนึ่งนะ เวลาที่เรามีปัญหาหรือแบบชีวิตหมด
อ่าฮะ
passion หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีการที่เราได้ทำอะไรเป็นสิ่งใหม่ๆอะ มันทำให้ชีวิตเรามีความตื่นเต้น มีสีสันน่ะ อยากแนะนำให้เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ
เออ
สำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบ <tsk> ชีวิตฉันน่าเบื่อจังเลยอะ เป็นเส้นขนานเรียบง่ายอะไรเงี้ย ลองหาอะไรแปลกใหม่ทำในชีวิตค่ะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้จะบอกว่ากิจกรรม ที่มันแบบ มีให้ทำอะเยอะมากๆ ลองศึกษาดูว่าเราถนัดอะไรชอบอะไรเนาะ แล้วหาอะไรแปลกใหม่ทำ
อืม
จะบอกเลยว่ามันดีมาก
ใช่ บางทีคนยุคเราอาจจะมองว่ามันแปลกนะ แต่มัน
อืม
normal มากสำหรับเด็กๆนะครับ
ใช
บาย่ในในหลายๆกิจกรรมเลย
และเชื่อว่าทุกคนทำได้
ลอง
อืม
ใช่ นี่กำลังเล็งๆไอ้นี่อยู่ อ่า
เซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่า
<laughs> เห็นไหม
<laughs> เฮ้ย
เทรนด์มันมาใครก็รู้ต่อแบบเดายังไงก็ถูกนะเซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ต
อยากเล่นมากอยากเล่นมาก แต่คือแบบอีกใจหนึ่งก็คิดว่า
เออ
เฮ้ย ถ้าเป็นอะไรไปอะไหล่รุ่นนี้จะหายากไหมนะอะไรเงี้ย
เอ้ย
คือ แอบแอบคิดว่าโอเคถ้าฉันเล่นฉันจะต้องมีหมวกสนับเข่าสนับศอก
คือเชื่อเลยว่าต้องใส่ให้เต็มครับ และให้แบบสะดุดตาสนามไปเลย
ใช่ใช่
เพราะว่า
<chuckles>
รุ่นเราถ้าล้มเนี่ย
คือพังแน่ๆอะ
<laughs> จะมี crisis จริงๆแหละนะ
อืม จริง
ประมาณนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเข้าสู่ Mid-life crisis นะครับ แล้วก็
ๆค่ะ
ขอบคุณ พี่ซับนะครับ วันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญ
ยินดีค่ะยินดีมากมาย
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวต้องมาอีกแน่ๆนะ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีที่มันที่มันง่ายกว่านี้ก่อน
<chuckles>
นี่ยากยังยังงงๆกับเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ ทำไปเรียนรู้ไป
เนาะเนาะเนาะ
โอเคนะครับก็
โอเคค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตาม Ajeerang Podcast แล้วก็เดี๋ยว episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วจะมีแขกรับเชิญไหม ต้องติดตามลุ้นกันดูนะครับ สุดท้ายขอบคุณคุณทรัพย์อีกครั้งนะครับ
ขอบคุณพี่แนวด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้
จ้า แล้วพบ <laughs> อ๋อไม่ใช่ซับต้องไปให้เกียรติพี่ไม่ใช่พี่ให้เกียรติซับ
เอาเหรอ
อย่างงงอย่างงงเออเออเอาไปแล้วขอบคุณคุณผู้ชมครับผมอาลาคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ